สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประจำวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 กันเลยค่ะ สำหรับแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยและภูมิภาคใกล้เคียงนะคะ ในบริเวณประเทศไทยนะคะ ยังคงมีเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงนะคะ หรือว่ามวลอากาศเย็นนะคะกำลังค่อนข้างแรงที่ยังคงพัดปกคลุมอยู่ ซึ่งก็ทำให้ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะคะ ตอนบนรวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ยังคงมีเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ที่พัดปกคลุม ซึ่งก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ เกิดเรื่องของฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะคะ ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 12-16 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ 16-23 องศาเซลเซียสนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางฝั่งตะวันออกหรือภาคใต้ทางฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านพื้นที่ทางด้านตอนล่างของภาคนะคะ ในภาพรวมก็จะมีโอกาสมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราชพัทลุงแล้วก็สงขลาค่ะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางฝั่งตะวันตกนะคะ การกระจายของฝนมีเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านบริเวณพื้นที่กระบี่ตรังและสตูลค่ะ สำหรับแผนที่เสี่ยงภัยนะคะ ในบริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนฟ้าคะนอง และมีโอกาสที่เกิดเรื่องของฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสนะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลาค่ะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ระวังอันตรายจากเรื่องของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมนะคะ ในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะคลื่นลมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะคลื่นลมนะคะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันนะคะความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะส่วนในบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันนะคะในช่วงนี้ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะสำหรับชาวเรือนะคะก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือนะคะบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกจนถึงวันนี้ค่ะ สำหรับประชาชนนะคะที่ต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศหรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือโทร 023994012-13 และ 1182 ได้ค่ะขอบคุณค่ะ